สวัสดีค่ะน้องเกดสวัสดีค่ะ สวัสดีครับน้องกาย โอ้นี่นี่
เห็นหมาบอกว่าหมากำลังตื่น
นี่ หมากำลังตื่น โอ้ นี่มีกระรอก เดี๋ยวจะทำอะไรกันคลิปนี้
วันนี้เราจะพามาดูหมา
ลูกหมาค่ะเอ
ล็อตใหม่ของเราค่ะ
อหมา หมาเพิ่งคลอดลูกค่ะ โอ้ นี่มีที่นอนเนี่ยนี่อาม่า โอ้ หมาพันธุ์อะไรครับอาม่าคะ
พิทบู
พิทบูเทอเรีย
พิทบูเทอเรียโอ้
อาม่ามีลูกเพิ่มสิบตัว
กี่ตัวเนี่ย โอ้โห
สิบตัวค่ะ
โอ้โห ดูสิ
นั่งป้อนนมทั้งวัน
โอ้ นี่บูบูนะฮะ
ทุก
ชื่อบูบู
ทุกสองชั่วโมงกินนมดูหน้ามากก่อน
จึกสองเธอ
ทุกสองชั่วโมงกินนมกว่าจะป้อนครบสิบตัวก็เกือบ
แล้วจำมันได้หรือยังเนี่ย
ชั่วโมงหนึ่งเขียนเบอร์ไงคะ
ต้องติดเบอร์ที่หัวไหนไหนไหน
แล้วเรื่องของเรื่องคือ
นี่นี่นี่ติดเบอร์ที่หัวแม่ไม่มีนม
แม่ไม่มีนม
อ๋อ
แล้วต้องชงนมไม่กิน
บูเป็นไร
อันนี้เบอร์สิบ
ซื้อนม เบอร์สิบ
เบอร์สิบ
นี่
นี่เบอร์หนึ่ง
ตัวไหนที่กินไปแล้วก็จดไว้
อ๋อต้องจดด้วย
พ่อมาจำไม่ได้
โอ้มันเยอะเนาะอุ้ยมันดูมันดูเยียอยู่เยียฮะบูบู
พออิ่มแล้วมันก็จะนอน
แล้วมันไม่มีไม่มีนมเหรอ
มันนมมันน้อย เนื่องจากว่าผ่าตัดหมาหมาผ่าตัดเนี่ยไม่มีการกระตุ้น
อ๋อแล้ว ลูกมันเยอะด้วยมันกินไม่พอมันผลิตไม่ทัน
คือตั้งแต่ออกจากห้องคลอดเนี่ยอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาเขาไม่เอาลูกเลยเพราะมองลูกเป็นตัวประหลาด
เอาเหรอ
อ่า เนื่องจากว่า
เขาไม่ได้เบ่งเอง
เออ เข้าห้องผ่าตัดก็หลับไปตื่นมาจะไปรู้ได้ไงว่า
ก็มีลูกแล้ว
ไม่ใช่ลูก
อ๋อ
ใช่ใช่แต่ถ้า
ฉันเพราะฉะนั้นไม่รับผิดชอบ
แต่ถ้าหมาหมาเบ่งเอง
ถ้ามันเบ่งเองได้กัด
แต่มันก็ไม่ว่าอะไรนี่เนี่ย
มันเริ่มรู้ความเป็นแม่แต่
ฮะ เออ
หมาแม่หมาเนี่ย การเกิดมาปั๊บมันจะกินที่เยี่ยวลูกใช่ไหมอันนี้ไม่กิน
อ๋อ อ๋ออ๋อมันจะ อ๋อ
มาต้องมาเช็ดเนี่ยเออมาดู
มันก็เลยผิดธรรมชาติไปหน่อย
อาม่ามี
หน้าเขาก่อน
อุ้ยพวกนี้แพงนะ ตัวเท่าไหร่
อ่า ตัวละสามหมื่นตัวผู้สามตัว
อ่า ติดต่อผ่าน 2MadamesTV เหลือสองหมื่นห้านะคะ
ตัวเมียสองหมื่นตัวผู้หมดแล้วนะคะตัวผู้สามตัวจองหมดแล้วขายค่ะ
อ๋อ อ่าอ่ะ ขายไหมคะ ขาย <laughs> มาขายหมา อันนี้พ่อมันเป็นอะไร
อันเนี้ยทั้งหมด
พ่อมันเป็นอะไร
พ่อมันเป็นพ่อพันธุ์เอ่อของสายอังกฤษได้รางวัลที่หนึ่งสองสองปีซ้อน
ได้รางวัลมา อ๋อ เป็นลูกครึ่งนะ ลูกครึ่ง
เป็นลูกเอ่อต่างชาติยังละเอ่อยังเฟซบุ๊กเข้ามาขอซื้อนะ
โอ้โห อย่างนี้นะ
เอ่อต่างชาติเขาขอดูตัวพ่อปั๊บเขาต้องการให้ไปเอา
โอ้โห จะเกสกายอุ้มหน่อยสิ เนี่ย
ให้ไปเอาเพชรดีกรีนี่ไงลูกนี่ไง
อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่นี่ โอ้ มันเชื่องไหม
แล้วจะดูยังไงเห็นอาม่าบอกว่า
ระวังมันฉี่นะ มันมันยังกั้นไม่ได้นะ
แบบไหนราคาดี
มันเผอิญตัวผู้ตัวที่มีราคาตัวเนี้ยตัวที่เขาว่าสวยที่สุดดูสิมันเป็นหน้ากาก
โอ้หน้ากาก
อ๋อหน้ากาก
แล้วราคา
สวย
สองข้างต้องเท่ากัน
ดีคือ หน้าหัวขาวเนี่ย ชัวร์
อ๋อ หัวขาวนี่
ขาวชั่วอย่างนี้มันเป็น
ราคาดีสุด
เอ่อมันดีนี่ อันนี้เป็นหน้ากาก
โอ้ น่ารักมาก
คือตำหนิ
นี่
เลย
ตรงตาสองข้างควรจะเท่ากันจะได้
ดูหน้า
โอ้หน้ากากดีมากหน้ากากสวย
ราคา
ตัวนี้แข็งแรงมาก
โอ
แล้วดูความแข็งแรงว่าโอ้โหมันเดินเอง
้
มันเดินแป๊บเดียวไปเลย
โอ้ ตัวนี้เก็บไว้เดี๋ยวมะ
คุณเคย
ตัวนี้เก็บไว้
คุณเคยเห็นหมาที่มีกล้ามตั้งแต่เกิดไหมดูดิเนี่ยกล้ามขาแข็งแรงมากค่ะ
โอ้มันแข็งแรงว่ะเออเออ โอ้โห แข็งแรงจริง
อันนี้สองวันเองนะคะ
อ๋อโอ้ร้องร้องยิงยักยิงยักกันใหญ่เลย
สองวันเอง ที่ร้อนคือการฝึกร้องของเขาระหว่างกินเหมือนบ่น
อ่า อ่า
อืม
กันแบบ
อันนี้ดูดไม่มีนมนะเนี่ย ความที่มันอยากกินนมแม่ก็ให้มันกินเนี่ยดูสิหลับ
บูบูกินโมทิเลียมไหมลูก
เจสหนูชอบไหมสรุปแล้วอ่ะเจส
น่า รักตอนเด็กๆ
ฮะน่ารักตอนเด็กๆตอนโต
อยากป้อนนม
อยากเป็น
กายชอบไหมกาย
เดี๋ยวโตไปนี่มันยักษ์เลยนะ
กาย
มา
กายชอบไหม
อันนี้เบอร์อะไรเบอร์สอง
กาย
ชอบ
ชอบเหรอ
น่ารักดี
อ่ะ
ฮะโอ้ยเดี๋ยวนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะมาสอนให้
กาย
ต้องจับอย่างนี้ จับอย่างนี้
มาม่าชอบไหมมาม่าไม่มีความเห็นมาม่าไม่ชอบหมา
กองอย่างนี้
อ่ะโอเค ใครอยากซื้อนะ
ไม่
ติดต่อมาด่วน
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วนะ อ่า โอเค อ่า bye bye ทุกคนค่ะ bye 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 เอามา bye bye ค่ะมา bye bye กาย เออหมา
นี่มีกะกลางคืนด้วยนะคะอีกตัวหนึ่ง
เอ่อมีอย่างมีคนมาดูเหรอ
กลางคืนก็ต้องมีคนกลางวันคน
อ๋อ bye bye สิ ไอ้บูบู bye bye อ้าวหมาไม่ bye bye เลย <laughs> bye bye ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย